สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมพี่น้องเซียนโอเล่นะครับ สูตรมากับดวงนะครับท่านผู้ชม น้องชายปู่ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง นี่ครับ เลขเด่นเพิ่น 146 นะครับ เพิ่นวงให้ 14 กับ 61 เท่านั้น สองคู่นะครับ 14 มา 41 46 นี่ถ้าจับก็มาที่ครับนี่ 642 เพิ่นจับให้นะครับ เอาตอนนี้เพิ่นอยู่ในสายตัวจริงเสียงจริง จะได้คุยกับเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วนี่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับ ปู่ร้อยเอ็ดเพิ่นก็ส่งมาให้นำนะครับ ส่งสูตรของเซียนโอเล่นะครับผม มากับดวงตอนนี้อยู่ในสาย เดี๋ยวจังไปฟังไปชมนำกัน ถือว่าแม่นนะพี่น้องเนาะ ไปฟังว่าเพิ่นจะให้ต่องวดได้เลยบ่นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเซียนโอเล่ครับผม
ครับผม
ครับ ได้คุยกันแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ พอดีเพิ่นส่งนะครับ มาให้บ่าวเฒ่าทางไลน์นะครับ ได้คุยกันแต่ทางไลน์พี่น้อง มื้อนี้ได้คุยตัวจริงเสียงจริง เว้าเสียงดังในเด้อเซียนเด้อ
ครับผม
นะครับ สูตรนี้ถือว่าแม่นเนาะเซียนโอเล่เนาะ
ครับ
เพราะว่าตัวที่วงให้บ่าวเฒ่านี่ 14 กับ 61
ครับ
เลขเด่นนี่มาสู่ตัว
ครับ
โอ้ สูตรนี่จังใดคำนวณมาจากปีแล้วหรือจังใดครับเซียนโอเล่
อ๋อ คำนวณมาครับ เป็น 10 ปีแล้วครับ
เป็น 10 ปีแล้ว
ตั้งแต่บวชเป็นพระครับ
โอ้ ตะบวชพุ้นบ่ครับผม โอ้
อยู่บ้านดุงครับ
อยู่บ้านดุง
ครับ
เอ้า ใกล้ๆ กันตัวนี้ครับผม ผมก็ไปดูที่ทางบ้านดุง
พี่น้องอยู่ทางพุ้นครับ
พี่น้อง
แต่ว่าไปบวชอยู่พุ้นครับ
โอ้ ไปมาบวชอยู่ทางพี้
ครับ แต่คำชะโนดบ่ทันเจริญครับ
โอ้ ครับผม
ก็ให้แนวทางเป็นตัวเลขอะครับ มันก็ถามว่าเข้าสู่งวดบ่ ก็เข้าสู่งวดครับ คันจะเอาเลขหลักครับ
ถ้าเลขหลักนี่คือมาสู่งวด
ครับผม
โอ้ แม่นนี่ครับ เลขเด่นเพิ่นให้มา 146 เลขหลักนะ
ครับ แต่ว่า
ครับ
ของงวดนี้เนี่ย สิให้แนวทางเป็นตัวเดียวกันครับ
ให้มาตัวเดียวก่อน
ครับ
คือว่า เพราะว่าหัวตะออกนะครับเนาะ ออกปุ๊บ
ครับ ปกติให้งวดต่องวดก็ได้ครับ อันนี้มาทำงานอยู่วัดซอยเพิ่นครับ
อ๋อ ไปเฮ็ดงานอยู่วัดซอยเพิ่น
ครับผม
ครับ ก็เลยบ่ทันได้มีเวลา
มันทาสีวัดเนี่ยครับ
ครับ อยู่วัดกับปู่ร้อยเอ็ดนี่บ่ครับ
เดี๋ยวนี้มาอยู่ขอนแก่นครับ
ไปอยู่ขอนแก่น ครับ นึกว่าอยู่วัดเดียวกันกับปู่ เพราะว่าได้คุยกับปู่ตลอดอยู่ ปู่ก็ถ่ายรูปส่ง
ผมก็สิไปอยู่กับปู่ล่ะครับ ปกติอยู่บ้านผมก็ไปอยู่วัดประจำ เพราะว่าผมก็โสดนะครับ
ครับ
ครับผม
โอ้ เซียนก็ยังโสดตัวนี้พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ไปซอยงานอยู่วัด
ครับ เพราะว่ามักทำบุญครับ
มักทำบุญ
ชอบทำบุญ สายบุญนะครับ
เอาสาธุนะครับเนาะ
วัดใดที่ผมเคยบวชผมก็จะไปหมดครับ
ครับ
ตามจังซั่น
ก็ไปซอยถึงสึกออกมาแล้วก็เข้าไปซอยการซอยงานตลอดแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้
เพราะว่าก็บ่ได้มีภาระอันใดครับ แค่ก็ดูแลแม่ครับ
โอ้ ครับผม เอานะครับ
บ่มีแม่ก็คงสิบ่ได้สึกออกมาครับ
คันบ่คาแม่นี่ก็จะบวชยาวเลยบ่ครับผม
ครับ ครับ มันบ่มีคนเฮ็ดนาครับ
<laughs> บ่มีคนเฮ็ดนา เอา เป็นจังได๋ฝนดีบ่ปีนี้ เป็นจังได๋เข้าในนา
ฝนดีครับ ฝนดีครับ
ฝนดีบ่ครับ
ฝนดี น้ำล้นทุ่งล้นทา
โอ้ ทั้งบ้านบ่าวเฒ่านี่ฝนคือตกซุมื้ออยู่เด้ แต่ว่าหังตก น้ำบ่หลายแหม
มันอยู่ไกลแม่น้ำชีครับ
โอ้ ทางพุ้นไกลแม่น้ำชี
ครับ ครับ แล้วก็มีคลองส่งคลองหยังครับ
เอา อ๋อ มีคลองของแม่นนะครับ น้ำบ่ขาด ใกล้แม่น้ำชี
ครับ คันเป็นแนวทางของงวดนี้ ผมจะให้หลักตัวเดียวก่อนครับ
ให้หลักตัวเดียวก่อน
ให้สามตัวครับ แต่ว่าสิให้แบบหลักตัวเดียวก็คือ ให้ 5 ครับ
ให้ 5 เอา เดี๋ยวท่านผู้ชม
จะถึงนี่
เดี๋ยวครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้เซียนโอเล่นะ เพิ่นให้ต่องวดเลย ธรรมดาเลขหลักนี่จะมีสามตัวแม่นบ่ครับ
ครับผม
แต่ว่านี่เอา 5 ลงให้ก่อน
ครับ
จังใดต้องมี 5 แม่นบ่งวดนี่
ครับผม มีครับ
งวดที่แล้วของเพิ่นเลขหลักเพิ่นมี 1 มี 4 มี 6 มาทั้งสามตัวพี่น้อง เป็นเพิ่นเขียนมานะพี่น้อง มากับดวงนะครับ มากับดวง
มากับดวงทุกงวดก็มีแต่หลักแสนขึ้นนะครับ
เป็นจังใดงวดนี้โชคหมานหลายบ่ครับ
ก็มีแต่หลักแสนขึ้นครับ
ป๊าด ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเพิ่นคำนวณเอง ซื้อเองพร้อมแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ สุดยอด ได้หลักแสนพี่น้องนะครับ เซียนโอเล่
ส่วนมากกะพระครูบาอาจารย์ พระที่ไปอยู่นำครูบาอาจารย์ เพิ่นก็เอานำผมนี่แหละครับ
ครับ <laughs> เอางวดนี้พี่น้องนะครับ ก็จะขออาศัยไอ้เซียนโอเล่นำนี่แหละท่านผู้ชม ความฝันก็เริ่ม บ่าวเฒ่ากับฝันแม่นอยู่ ฝันว่าปู่ธุดงค์เอารางวัลมาให้พี่น้อง 915 ปู่ก็บอกว่า 914 นะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเอานี่ละ ถูกชะตาครับ ออกอายุพี่น้อง อายุ 46 ก็นำแต่ 915 ละท่านผู้ชม โอ้ เสียดายนะครับผม 16
แต่ว่า รางวัลที่ 1 อย่างนี้ยังบ่เคยถืกครับ
แม่นบ่ครับ เคยถืกรางวัลที่
แต่ว่ารางวัลอื่นน่ะมันถืกมาแล้วครับ
ถืกมาแล้วหมดบ่ครับ ถูกรางวัลไหนแน่
รางวัลที่ 5 ก็ถืก
โอ้
ถืกอยู่บ้านดุงอะครับ
ครับผม โอ้ ถือว่าเพิ่นโชคดี เพิ่นดวงดีเด้พี่น้อง เออ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นเน้นมาให้แค่ 14 กับ 61 ไหม ให้เด่น 5 ก่อนนะตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ เด่น 5 ครับ ผมสิให้ชุดเต็มกับวันพระนี่ครับ วันที่ 4 สิฮอด
วันที่ 4 จะฮอดนี่
ครับ
เพิ่นว่าวันที่ 4 เด้อพี่น้องเด้อ
ผมสิให้ชุดเต็มเลย แล้วก็จะวงกลมให้พร้อมเลยครับ
จะวงกลมให้พร้อมเลย
ครับ
เลขหลักนะครับผม เลขหลักเพิ่นคือ 5 เด่น 5 นะครับ เป็นชุดเด่นบนล่างนะครับ มากับดวงนะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ 5 มาก่อนนะครับ เพิ่นว่าวันที่ 4 นะครับ มื้อนี้ คลิปนี้จะลงให้ตอนเช้าวันที่ 2 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะครับ จะลงให้เอฟซีตอนเช้าวันที่ 2 ให้มาได้ยิน ให้มาได้คุยกับเซียนโอเล่
เพราะว่าคันปกติคันอยู่บ้านนี่คือผมสิเฮ็ดข้อมูลไว้เรียบร้อยเลยครับ
ครับ
คำนวณให้เรียบร้อย คือพร้อมที่จะให้เบิ่งเลยก็ได้ครับ
คือว่าถ้าอยู่บ้านนี่เฮ็ดให้ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาซอยงานอยู่วัดพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยว่าเอารอแน่ เซียนโอเล่นะครับ มากับดวงอีกคือเก่าบ่เซียนโอเล่
ครับผม มากับดวงครับ
ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นส่งแต่ไลน์มาให้นะครับ
ผมนี่หากินกับดวงครับ
หากินกับดวง โอ้
คือกับบ่ฮู้ล่ะครับ มันเป็นแบบนี้เลยครับ เพราะว่าผม ครับ มักทำบุญทำทาน ทำอิหยังของผมไปเรื่อย เพราะว่า ครับ ผมก็บ่ได้มีภาระอิหยังนะครับ
ครับผม ก็เลยว่าเป็นคนมากับดวง
ครับ
ก็ถือว่ามากับดวงของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ได้เพิ่งพาอาศัยครับ
เอาสาธุ ให้บ่าวเฒ่าได้
ได้มากับทานไป มักทำสายบุญนะครับ ทำบุญทำวัด
ครับผม เอานะครับ สายบุญคือกันอยู่พี่น้องนะครับ จังว่านะครับ เอาพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดที่เพิ่นให้นะครับ จังคุยกับเพิ่นต่อนะครับผม เพิ่นให้มาเลขหลักก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ
อีกเทื่อนึงก็อาจจะเป็นวันที่ ที่ว่าอาจจะเน้นอีกเทื่อนึงก็คือวันที่ 14 15
อ๋อ 14 15 เอา เพราะว่าแต่ว่า
ตอกย้ำนะครับ
ตอกย้ำแม่นบ่
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เซียนโอเล่นะครับ มากับดวงเนาะพี่น้อง ก็ได้คุยกับเพิ่นนะครับ ได้คุยกันแต่ทางไลน์พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เลยคุยกับเพิ่นว่าเอานะครับ คุยให้เอฟซีเพิ่นได้ฟังนำแน่นะครับ ว่ามีตัวตน
ครับ แต่ว่าผู้ใดที่เพิ่นมีดวงเนี่ย เพิ่นก็ถืกนำผมก็หลายอยู่เด้ครับแต่ว่าผมสิบ่บอก
ครับ
แต่ว่าผมสิเบิ่งเอา
ครับ
ส่งไปเบิ่งจังซี่ล่ะครับ
ครับ
คือแล้วก็บ่ต้องไปถามว่าตัวใดหรอกครับ วงกลมไว้คือตัวนั้นนะครับ
นี่ครับ เพิ่นวงกลม
บอกแบบนั้นเลยครับ
แต่ละงวดนี่ได้จักคู่ครับ ได้ทีละหกคู่สิบ่ กับสามตัวหรือจังใด
ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
บ่มีเกินนี้ครับ ชุดส่ำนี้เลยครับ
ป๊าด แต่ว่านี่เนาะครับท่านผู้ชม 146 นี่ไหมนะครับ เลขเด่นเลขหลักเพิ่นเนี่ยนะครับ ผมเลยว่า โอ้ ของจริงของแท้ตัวนี่สนดอก ก็เลยว่าต้องคุยให้เอฟซีเพิ่นว่า เซียนโอเล่เพิ่นมีตัวตนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ธรรมดาแต่ละเซียนที่บ่าวเฒ่าลงให้ บางท่านบ่มีเวลาคุยนะครับท่านผู้ชม เพิ่นติดงานติดธุระนะครับ ก็เอาแต่ตัวเลขเพิ่นลง แต่ว่าบางท่านคุยกับเพิ่น เพิ่นพอจะคุยกับเฮาได้นะครับ มีเวลาก็จะนี่แหละครับ คุยให้เอฟซีนะครับ ได้ฟังนะครับ ได้เห็นว่าเพิ่นมีตัวตนอีหลี
ครับแต่ว่า
นะครับ
ครับ แต่ว่างวดที่หนักที่สุดนะก็คือ 503 นี่คือ
สามตัวตรงๆ เลยบ่ครับ
เต็มเลยครับ
โอ้ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้เด่นเลขหลักมาก่อน 5 วันที่ 4 แม่นบ่ครับผม
ครับ วันที่ 4 วันพระครับ
ช่วงเวลานี่บ่ ช่วงกลางคืนนี่เลยแม่นบ่
ครับ ช่วงกลางคืน เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับ
บ่นะครับ ผมอยากคุยนำนี่แหละครับ ให้เอฟซีเพิ่นได้ฟังจากปาก
อ๋อ ครับผม ครับ
นะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม เพิ่นให้เด่น 5 มาก่อน เดี๋ยวคุยกับเซียนโอเล่ต่อท่านผู้ชมนะครับ ให้เด่น 5 ได้พี่น้องได้อ จับคู่รอ แล้วก็เลขหลักเพิ่นจะให้มาครบ แล้วก็เพิ่นจะวงกลมให้พร้อมนะครับ แล้วก็วันที่ 14 เพิ่นว่าเพิ่นจะตอกย้ำให้อีก <laughs> เอาแคปหน้าจอครับผม ฝันดีบ่ครับไปอยู่นั่น ภูมิดีบ่อยู่วัด
ดี ดีครับ
ภูมิดีบ่ครับผม
ดีครับผม เดี๋ยวผมส่งภาพไปเบิ่งก็ได้ครับ
ได้ครับ เพราะว่าก็คุยกับเพิ่นทางไลน์อยู่พี่น้อง มื้อนี้สงสัยเพิ่นจะนอน <laughs> โทรไปทางไลน์ เพิ่นบ่รับสายก็เลยโทรสายตรงหาเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าธรรมดาก็จะเอาตัวเลขเพิ่นมาลงนะครับ บ่อยากรบกวนเพิ่น แต่มื้อนี้ก็เลยว่าคุยกับเพิ่นว่าให้เอฟซีเพิ่นได้ฟังจากปากนะครับ เพราะว่าเห็นแล้ว เข้าดีไหมพี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าเด่น 5 บ่ครับ งวดนี้มั่นใจ 5
ครับ ครับผม 5 จังใดก็มาครับ
5 จังใดก็มา 5 หยังเนาะบาดนี้เนาะ คือมาถืกคิงบ่าวเฒ่าแต่ค่ะ คืองวดที่แล้วนี่ ที่จริงบ่าวเฒ่าบ่มัก 50 นี่พี่น้อง มักอยู่ 15 นะ แต่ว่าไปไสไปบ่งใดนะครับ เซียนอาจารย์เพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่า เลขประจำตัวเจ้าอย่าถิ่มเด้อ เพิ่นว่า <laughs> ของไอ้เซียนโอเล่ก็มัก 15 อยู่พี่น้อง เพราะว่าตรงกันกับเลขบ่าวเฒ่านี่ของเพิ่นมี 14 15 นะครับ โอ้ คือตรงกันแท้บาดนี้ 14 พันบ่ได้เอา
แต่ว่าฮู้อยู่ครับว่าเลขมันจะมี 1
ครับ
งวดนี้มันจะมี 1 แล้วก็มี 6 แต่ว่าให้เป็นรวมๆ ไป แต่ว่าบ่ ก็อยากแบ่งให้อยู่ครับ
ครับ
แบ่งบนแบ่งล่างให้อยู่ แต่ว่ามันคือจั่งประมาทไปจังซี่นะครับ
ครับผม
ให้ใช้วิจารณญาณเอาจังซี่นะครับ
เอานะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเพิ่นโชคดีพี่น้อง เพิ่นมากับดวงนะ เพิ่นก็ถูกหลักแสนมาหลายงวดแล้วนะครับ เอางวดนี้จังรอพี่น้องนะครับเนาะ เอฟซีท่านใดยังทันได้มั่นใจก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เบิ่งอีกงวดหนึ่งก็ได้ หรือถ้ามั่นใจเพิ่นจับคู่ให้นะครับ ก็จังไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ของเพิ่นเนี่ย สามตัวนี่วนอยู่ในสามตัวเลขเด่นเพิ่นเนี่ย ก็ถือว่างวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาเซียนโอเล่ ผมจะรบกวนส่ำนี้แหละครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
เอาครับผม สวัสดีครับ เอาพี่น้องนะครับเนาะ พาเอฟซีมาคุยกับเพิ่นนะครับ ตัวจริงเสียงจริง เซียนโอเล่มากับดวง เพิ่นว่าก็ถูกแทบทุกงวดอยู่ ก็ได้หลักแสนเพิ่นว่านะครับ เพิ่นว่ามากับดวงนะครับ <laughs> เอาขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เพิ่นว่าจะจับคู่ให้วันที่ 4 พร้อมวงกลมให้นะครับ 4 สิงหานี่แหละครับผมนะครับ ขอให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ